สงกรานต์พัทยาลากยาว นักท่องเที่ยวแห่เล่นน้ำวอล์กกิ้งสตรีทพัทยาแน่น ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศค่ำคืนวันที่ 13 เมษายน 2567 ที่ถนนวอล์กกิ้งสตรีทเมืองพัทยา คึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวต่างชาติที่พากันถือปืนฉีดน้ำ หลั่งไหลเข้ามาร่วมตัวกันเล่นน้ำตลอดทั้งคืน เนื่องด้วยเข้าเทศกาลสงกรานต์ 2567 เป็นวันแรก โดยมีพันตำรวจโทปิยพงษ์ เอนสารสารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจท่องเที่ยว 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว 1 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวและอาสาสมัคร คอยเดินออกตรวจและสอดส่องในเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ป้องกันเหตุทะเลาะวิวาทและการฉวยโอกาสลวนลามผู้หญิง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่วันนี้สถานประกอบการสถานบันเทิงในเขตโซนเมืองพัทยา ไม่ว่าจะเป็นซอยบัวขาว ซอย 6-8 ถนนเรียบชายหาดเมืองพัทยา และถนนคนเดินวอล์กกิ้งสตรีท จะมีนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำกันตลอดทั้งวัน ทำให้เมืองพัทยาดูครึกครื้นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด นักท่องเที่ยวต่างชาติให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก สำหรับวันไหลของเมืองพัทยาจะแบ่งเป็น 2 โซนในวันที่ 18 เมษายน 2567 จะเป็นวันไหลนาเกลือ ส่วนวันที่ 19 เมษายน 2567 จะเป็นวันไหลของเมืองพัทยา ซึ่งวันนั้นจะมีคนออกมาเล่นน้ำกันทั่วทั้งเมือง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์